โลกนี้ยังไม่เจริญปัญหาในโลกไม่ค่อยมี เดี๋ยวนี้โลกเจริญด้วยการศึกษาปัญหาเยอะแยะไปหมดจนแก้ไม่ไหว โลกแก้ไม่ได้ นั่นก็เต็มไปด้วยปัญหา ซึ่งทำให้เกิดการกระทำที่ผิดพลาดเป็นความทุกข์ทรมาน เป็นโลกแห่งความยุ่งยาก ทนทุกข์ทรมานดูแล้วน่าเบื่อหน่ายน่าสงสาร เนี่ยผลของการที่ไม่มีการศึกษาให้ถูกต้อง กับเรื่องของ เจ้าของ เรื่องของเจ้าของ เจ้าของคือธรรมชาติ ธรรมชาติทั้งหลายตามที่เป็นอยู่อย่างไรมันมีกฎเกณฑ์ของมันเอง ถ้าเราไม่มีความรู้ถูกต้องเกี่ยวกับธรรมชาติเราก็จะควบคุมธรรมชาติไม่ได้ มันก็เกิดเป็นพิษขึ้นมาเกิดเป็นอุปสรรคขึ้นมาเกิดเป็นปัญหาขึ้นมา โลกนี้จึงเป็นโลกที่เต็มไปด้วยปัญหา อยู่ด้วยความหวาดกลัวว่าจะวินาศ เป็นโลกที่มี การเป็นอยู่ด้วยความหวาดกลัวที่ว่าความวินาศจะมาถึงเมื่อไร จบ มาอยู่ด้วย เรื่องของความกลัว ที่ทรมานจิตใจ จนคนเป็นโรคประสาทหรือเป็นบ้ามากขึ้นมากขึ้นเพราะเหตุนี้เอง แล้วจะไปโทษใครจะไปแก้ไขที่ตรงไหนถ้าไม่แก้ไข ให้มันเกิดความถูกต้องในส่วนจิตใจ เป็นส่วนใหญ่ ให้เกิดความถูกต้องสามประการดังที่กล่าวมาแล้วคือศีลสิกขาถูกต้องทางกาย จิตตสิกขาถูกต้องทางจิตปัญญาสิกขา ถูกต้องทางวิชาความรู้ ซึ่งเป็นความลับของธรรมชาติ นี่เราจะมามอง หาความหมายมองความหมายของคำว่าศึกษาอย่างนี้ เราก็จะทำคู่มือการศึกษาพุทธศาสนา ที่นี้ก็มาถึงคำว่านักศึกษา ใครเป็นนักศึกษาพุทธศาสนา คุณย่าคุณยายคุณตาคุณปู่นี่เป็นนักศึกษาพุทธศาสนาหรือเปล่า หรือว่าเด็กๆมันเป็นนักศึกษาพุทธศาสนาหรือเปล่า หรือว่าใครควรจะเป็นนักศึกษาพุทธศาสนา ถ้าพูดตามความเหมาะสมมันก็ต้องว่าผู้ที่อยู่ในลักษณะ ที่เจริญด้วย สุขภาพอนามัยทางกายและทางจิต มีความรู้พื้นฐานในทางธรรมชาติเพียงพอแล้วก็ผ่านโลกผ่านชีวิตมานานเพียงพอ คนเหล่านี้จะเป็นคนที่เหมาะสำหรับที่จะเป็นนักศึกษาพุทธศาสนา นี่เรายังไม่ได้คนอย่างนี้ มาเป็นนักศึกษาพุทธศาสนา มันมีแต่เรื่องตามประเพณีตามประเพณีใครอยากเรียนก็เรียนเด็กอยากเรียนก็เรียนผู้ใหญ่อยากเรียนก็เรียนคนแก่ก็เรียน ตามแบบของตนของตน ผู้ที่จะศึกษาพุทธศาสนาได้ดี ต้องเป็นผู้ที่ศึกษาชีวิต มาพอสมควรแล้ว รู้จักสิ่งที่เรียกว่าชีวิตมาพอสมควรแล้ว มันจึงจะพบปัญหาของชีวิตแล้วก็ศึกษาพุทธศาสนา เพื่อจะแก้ปัญหาเหล่านั้นเสีย เดี๋ยวนี้เราอยากจะให้เรียนกันทุกคนนับตั้งแต่เด็กๆขึ้นไปก็เรียนพุทธศาสนา มันจึงดูเป็นเรื่องที่ชอบคน จะว่าผิดก็ผิดจะว่าถูกก็ถูก จะว่าผิดมันยังผิดฟ้าผิดตัวเด็กยังไม่รู้เรื่อง อะไรเลยเกี่ยวกับชีวิตจิตใจเรื่องโลกเรื่องอะไรไม่รู้เลยมันก็ยังไม่ถูก แต่ว่าถ้ามันเรียนไว้เตรียมไว้มันก็สำหรับจะศึกษาต่อไปข้างหน้าได้ดีมันก็ถูกเหมือนกัน แต่มันควรจะปรับปรุงหลักสูตรสำหรับเด็กๆศึกษาพุทธศาสนานั่นให้เหมาะสม จนกระทั่งว่าเป็นวัยรุ่นเป็นหนุ่มเป็นสาวก็มีการปรับปรุงไว้เหมาะสมสำหรับจะศึกษาพุทธศาสนามีหนังสือมีคู่มือ ที่เหมาะสม นี่ที่นี่จะเป็นพ่อบ้านแม่เรือน ก็ต้องมีการศึกษาที่เหมาะสม มันจะเป็นคนเฒ่าคนแก่ในที่สุดก็มีการศึกษาที่เหมาะสม ถ้าพูดอย่างกำปั้นทุบดินนั่นมันต้องพูดว่า ผู้ที่มีความทุกข์ รู้จักชีวิตในแง่ของความทุกข์รู้จักความทุกข์ ในชีวิตอยู่โดยประจักษ์คนนี้ เหมาะสมสำหรับจะเป็นนักศึกษาพระพุทธศาสนา แต่เราทำอย่างนั้นไม่ได้ เราก็ไม่อาจจะทำอย่างนั้นหรือเพียงเท่านั้น เราต้องการให้ ได้ศึกษา อย่างเหมาะสมอย่างเหมาะสมสำหรับแก่คนทุกชั้น ทุกวัยทุกวัยทุกชั้นทุกวัย ลองคิดดูเถอะว่า มี การกระทำที่สำเร็จประโยชน์ มากน้อยเพียงไรในการที่จะจัดให้มีการศึกษาพุทธศาสนา อย่างถูกต้องเหมาะสมทุกชั้นและทุกวัย การศึกษาพุทธศาสนาก็เหมือนกับศาสนาอื่นๆให้มันศึกษา ตามธรรมเนียม เพราะว่าลูกเกิด ขึ้นมาลูกหลานเกิดขึ้นมา ผู้ใหญ่ก็จัดการให้ศึกษา ตามขนบธรรมเนียมตามประเพณีให้รู้อะไรไว้ก่อน โดยหวังว่ามันจะไป เป็นผลดีข้างหน้า แต่เรื่องจะผิดถูกเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้อย่างไรนี่ยังไม่รู้ นั่นจึงเป็นเรื่องผิดๆเสียโดยมาก จะยกตัวอย่างเช่นว่า พุทธศาสนา สอนไปในลักษณะที่ไม่มีตัวตนไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ของตน ไม่ควรจะไปหลงไหลอะไรให้เป็นตัวตนของตน แต่พอลูกเด็กๆคลอดออกมาโตขึ้นมา ก็ระดมกันสอนแต่ในทางที่มีตัวตนมีของตน ให้ยึดถือเรื่องของตนจนเห็นแก่ตน 100% เด็กๆได้รับคำสั่งสอน เรื่องตัวตนเรื่องของตนแม่ของกู บ้านของกูเรือนของกูอาหารของกู ตุ๊กตาของกูเสื้อผ้าของกูอะไรมันสอนแต่ในทางให้เป็น ของตน แล้วก็สอนไปในทางให้เอาให้ดีที่สุดให้แพงที่สุดให้สวยที่สุด ให้ชนะใครหมดเลยนี่สอนอย่างนี้ นี่เรียกว่ามันไม่ได้เตรียมเด็ก ขึ้นมา สำหรับให้เหมาะสมที่จะเป็นนักศึกษาพุทธศาสนาเลย คือเดินกันคนละทาง ลูกเด็กๆเหล่านั้นถูกสอนไปในทางให้มีตัวตนมีของตน แต่หลักพระพุทธศาสนาเป็นไปในทางที่จะเพิกถอน ความยึดมั่นว่าตัวตนว่าของตน